สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่ครับ
พบกับบรรยากาศงานลอยกระทงปี 2566 คนนี้คือยูทูบเบอร์ชื่อดังของเรานะคะ สินค้าข้าวของมากมายหลากหลาย หลังจากที่เราไม่ได้จัดงานมา
เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ
2 ปีค่ะ โอ้ เสื้อผ้าเยอะแยะมาก ราคาย่อมเยา ทางนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้าหมดเลยค่ะ บรรยากาศงานลอยกระทงของจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองเนาะค่ะ อู้ สาวสวยบนร้านค้า วันนี้มาเก็บเพ็ญแขกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรำวงย้อนยุคเนาะ เพ็ญแขก็คงจะอยู่นู่นแหละค่ะ นู่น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  รำวงย้อนยุคตรงนู้นเนาะค่ะ คงจะไม่ขายของหรอกวันนี้ ดูสภาพแล้ว <laughs> เก็บเพ็ญแขกลับไปเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ คือสิแม่น <laughs> เลิกงานก็สิอยู่ซอยเขาเก็บฮ้านก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ รำวงย้อนยุคเนาะค่ะ ทางนู้นบรรยากาศร้านค้าค่ะ เอ้า หันนี่หันค่ะ ครีเอเตอร์มือใหม่ ครีเอเตอร์ป้ายแดง <laughs> คนก็มาเห็นเราอยู่นี่ <laughs> อะตอม สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ โอ้ สาวสวยของเรา เดี๋ยวเพ็ญแขจะอัปเดตงานให้ดูอีกทีนึงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ